นิทานอีสป กระต่ายกับเต่า เล่าโดยครูสิรินภาแก้วกาหลง ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่ง มั่นใจในความเร็วของฝีเท้าตัวเองมาก และมักพูดโม้โอ้อวดว่าไม่มีใครเทียบเทียมได้ จนวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายได้พบกับเต่าที่กำลังเดินต้วมเตี้ยมผ่านมา เมื่อเห็นดังนั้น เจ้ากระต่ายก็หัวเราะเยาะและพูดล้อเลียนว่า นี่เจ้าเต่า มัวแต่เดินอืดอาดอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะถึงบ้านกันล่ะเนี่ย ต่อให้เจ้าเดินนำไปข้างหน้าก่อนครึ่งวัน ข้าก็ยังตามเจ้าทันเลย เจ้าเต่าได้ยินดังนั้น ก็เกิดอาการไม่พอใจ เลยพูดตอบกลับไปว่า ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน ถ้าอย่างนั้นเรามาลองวิ่งแข่งกันไหมล่ะ แล้วข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู กระต่ายเห็นว่าเจ้าเต่าท้าแข่งอย่างนั้น ก็ตอบตกลงพร้อมกับพูดไปอย่างขำๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่า โถ เจ้าเต่า เชื่องช้าอย่างเจ้าน่ะเหรอ จะมาชนะกระต่ายที่รวดเร็วอย่างข้าได้ ไม่มีทางหรอก เมื่อมาถึงวันแข่งขัน เจ้ากระต่ายได้วิ่งออกจากจุดเริ่มต้น ไปด้วยความเร็วเต็มฝีเท้า แซงหน้าเจ้าเต่าไปไกล และเมื่อหันหลังกลับไป ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเต่า เลยคิดว่าคงอีกนานกว่าเจ้าเต่าจะเดินมาถึง จึงนึกคิดในใจว่า งั้นข้าของีบเอาแรงก่อนสักหน่อยดีกว่า ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว แล้วกระต่ายก็เผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็ยังคงเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยย่อท้อ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงเส้นชัย ด้านกระต่ายที่นอนอยู่แถวนั้นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เห็นรอยเท้าเต่าที่พื้นก็รีบวิ่งตามไป แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเมื่อเจ้ากระต่ายวิ่งตามมาถึงเส้นชัย ก็พบว่าเจ้าเต่าที่ตัวเองเคยสบประมาทไว้นั้น ได้เดินถึงเข้าเส้นชัย เป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากเราใช้ชีวิตอย่างประมาท ก็อาจเป็นหนทางที่นำมาสู่ความพ่ายแพ้ได้ ดังเช่นเจ้ากระต่ายตัวนี้